ตอนที่ 39 มันฝรั่งไซซี่ เนื่องจากเห็นว่าหลินเจียอินสนุกกับการขายผัดมันฝรั่งเจียงเสี่ยวไปจึงให้เธอขายอยู่หน้าร้านและเขามานั่งม้านั่งข้างๆเพื่อปอกเปลือกมันฝรั่งกับเฝิงเยี่ยนหง แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือตั้งแต่หลินเจียอินเข้าไปขายแทนเขาก็มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้น เดิมทีลูกค้าเหล่านี้ตั้งใจจะมาซื้อแค่คนละชามแต่หลังจากพูดคุยกับหลินเจียอินเพียงไม่กี่คำพวกเขาก็ตกลงซื้อ3ชามในราคา1หยวนแบบไม่ลังเล ยิ่งไปกว่านั้นเห็นได้ชัดว่ามีลูกค้าจำนวนมากเข้ามานั่งกินในร้านน้ำชาพร้อมทั้งอุดหนุนกิจการของหวังผิงไปด้วย ส่งผลให้โต๊ะในร้านน้ำชาไม่เพียงพอ บางโต๊ะถึงกับมีลูกค้ามาต่อคิวรอนั่ง หลังจากนั้นไม่นานเจียงเสี่ยวไปก็เข้าใจเหตุผลในที่สุด เหตุผลก็เพราะภรรยาของเขาสวยทักทายลูกค้าด้วยความกระตือรือร้นพูดจาดีลูกค้าเหล่านั้นจึงเลือกที่จะซื้อผัดมันฝรั่งหลายๆชามเพื่อที่จะได้พูดคุยกับหลินเจียอินมากขึ้น เจียงเสี่ยวไปรู้สึกละอายใจอย่างช่วยไม่ได้ นี่คือประโยชน์ของความงามไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้หรือก่อนยุค 1980 สิ่งนี้ก็ล้วนมีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์ทั้งสิ้น เห็นแบบนี้ในอนาคตคงต้องมีชื่อแบรนด์ว่ามันฝรั่งไซซี่ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะออกมาดัง ฮ่าฮ่า ไม่มีปัญหาหากจะให้ภรรยาของเขาขายผัดมันฝรั่งแต่ต้องไม่ให้เธอขายเต้าหู้เป็นอันขาด เพราะเต้าหู้ของภรรยาต้องมีแต่เขาเท่านั้นที่ได้กิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนล่วงเลยมาเป็นช่วงบ่ายในพริบตา แต่กิจการที่กำลังรุ่งเรืองก็ยังไม่หยุดนิ่งและยังมีผู้คนจำนวนมากมายืนรอต่อแถวกันอยู่ เจียงเสี่ยวไปหยุดปอกมันฝรั่งเขานับเงินที่ขายได้ตลอดช่วงเช้ามานี้ซึ่งมันก็ทำให้เขาประหลาดใจไม่น้อยเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาได้เงินมาถึง418หยวน8เหมา ยังไม่หมดแค่นั้นผัดมันฝรั่งยังคงขายได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเงินก็ยังไหลเข้ามาไม่หยุด หลังจากหยุดความตื่นเต้นลงแล้วเจียงเสี่ยวไปก็พูดว่าเมียจ๋าขายมันแทนผมไปก่อนนะผมขอแวะไปที่โรงพิมพ์แป๊บหนึ่ง จะไปไหนก็ไปเถอะ หลินเจียอินตอบออกมาโดยที่ไม่หันหน้ามามองเขา สำหรับเจียงเสี่ยวไปการที่เขาเรียกภรรยาไปแบบนั้นในที่สาธารณะแต่เมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เลยไม่สนใจ เมื่อเตรียมเงินเสร็จเขาก็หันไปพูดกับเด็กทั้งสองคนว่า ซานชานเสี่ยวกังไปกันเถอะอยากไปซื้อของกันไหม เมื่อคิดว่าต้องไปซื้อเหล้าและหมูให้พ่อกับแม่ของเขาหลังจากที่ไปทำธุระที่โรงพิมพ์เสร็จเจียงเสี่ยวไปจึงได้ชวนเจียงชานและหวังกังไปด้วยกัน ไปขับไปซื้อของกัน เด็กน้อยทั้งสองคนเล่นด้วยกันจนเบื่อแล้ว แต่เมื่อได้ยินว่าพวกเขาจะได้ไปเดินเล่นซื้อของพวกเธอก็รีบวิ่งออกมารอด้วยความตื่นเต้น เจียงเสี่ยวไปต้องดูแลเด็กสองคนเขาจึงไม่ได้ปั่นจักรยานไปแต่เลือกที่จะเดินจูงเด็กทั้งสองคนตรงไปที่โรงพิมพ์เพื่อจ่ายเงินก่อน นี่ลูกคุณหรือ เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปเดินมากับเด็กทั้งสองเซี่ยงเฉียนจิ้นถึงทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม นี่คือลูกสาวของผมครับเจียงชาน ส่วนนี้คือหวังกัง ลูกชายของลูกพี่ลูกน้องของผมเจียงเสี่ยวไปแนะนำเด็กทั้งสอง ลูกสาวของคุณก็ไม่ต่างจากเป็นหลานสาวของฉันเรียกลุงสิเดี๋ยวลุงจะให้ขนมเอาไหมเซี่ยงเฉียนจิ้นเย้าหยอกเจียงชานและหวังกังด้วยรอยยิ้ม คุณลุง คุณลุง เซี่ยงเฉียนจิ้นเห็นว่าเด็กทั้งสองมีพฤติกรรมที่น่ารักเขาจึงหยิบทอฟฟี่กระต่ายขาวสองห่อมาให้พวกเธอด้วยความเอ็นดู ในปี 1983 เป็นยุคที่ลูกอมผลไม้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดแต่ลูกอมนมกระต่ายขาวหานั้นไม่อาจหาซื้อได้ง่าย ฮ่าฮ่า เจียงเสี่ยวไปเคยไปหาซื้อมาให้เจียงชานอยู่ครั้งหนึ่งแต่เขาก็หามาให้เธอไม่ได้ จริงๆแล้วขนมสองห่อนี้เซี่ยงเฉียนจิ้นได้มาจากลูกค้าที่มาจากเมืองหลวงในวันนั้นเดิมทีเขาจะเอาไปให้ลูกชายของเขากินแต่หลังจากพบเจียงชานและหวังกังเขาก็มอบมันให้กับทั้งสองทันที ขอบคุณครับค่ะคุณลุง เด็กสองคนนี้ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีมากเมื่อรับของก็กล่าวขอบคุณอย่างสุภาพ แค่นี้คนที่ให้ก็มีความสุขแล้ว เจียงเสี่ยวไปรู้โดยธรรมชาติว่าลูกอมกระต่ายขาวนั้นไม่ใช่ของถูกๆดังนั้นเขาจึงขอบคุณเซี่ยงเฉียนจิ้นอีกครั้งก่อนที่จะเข้าประเด็น มีการคำนวณต้นทุนของชามกระดาษที่ทำขึ้นก่อนหน้านี้ กระดาษ 350 มล 1 ตันมีราคาเพียง 20 หยวนซึ่งเป็นราคาต้นทุนที่ถูกมากแต่สาเหตุที่ถ้วยกระดาษมีราคาสูงขึ้นมาก็เพราะค่าแรงงาน เสี่ยวไปเท่าที่ฉันคำนวณมาชามกระดาษ 10,000 ใบที่คุณสั่งไปมีต้นทุนอยู่ที่ใบละ 8 หลีเซี่ยงเฉียนจินกล่าว เจียงเสี่ยวไปพยักหน้ามันเป็นงบประมาณที่ใกล้เคียงกับที่เขาคาดเอาไว้ งั้นผมจ่ายให้คุณใบละ1 เฟิน 2 หลีตามนี้นะครับเจียงเสี่ยวไปเสนอราคาออกมา ไม่คุณจ่ายให้ผมแค่ใบละ1 เฟินพอ แค่นี้เราก็ได้กำไรมากมายแล้วเซี่ยงเฉียนจิ้นรีบพูดขึ้นมา เจียงเสี่ยวไปไม่สามารถปฏิเสธได้ ดังนั้นเขาจึงต้องตกลงแต่กล่าวว่าหลังจากนี้ถ้าคุณจะตั้งราคาอย่างน้อยก็ขอให้ขายใบละ1 เฟิน 5 หลี ต่อให้เป็นราคานี้โรงงานของคุณก็ขายชามกระดาษราคาถูกกว่าที่อื่นอยู่ดี หากขายใบละ1 เฟิน 5 หลีก็เท่ากับได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยไม่ใช่หรือ เดิมเซี่ยงเฉียนจิ้นวางแผนที่จะขายในราคา1 เฟินกับอีก 2-3 หลีแต่เขาไม่คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะแนะนำให้ตั้งราคาสูงขนาดนี้ แต่ถึงอย่างไรสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดมาก็มีเหตุผล นี่เป็นโอกาสที่เขาจะทำเงิน โดยไม่ได้ตั้งใจเจียงเสี่ยวไปทำให้ความคิดในการตั้งราคาชามกระดาษของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ชามกระดาษที่ใช้แล้วทิ้ง 10,000 ใบเขาขายให้เจียงเสี่ยวไปในราคาใบละ1 เฟินรวมทั้งหมดก็เป็นเงิน100 หยวน หลังจากจ่ายเงินแล้วเจียงเสี่ยวไปก็พูดว่าผู้จัดการเซี่ยงงั้นผมขอสั่งเพิ่มอีก 20,000 ใบเลยละกันแล้วพิมพ์คำว่ามันฝรั่งไซซี่ลงไปให้ด้วยนะครับ ผมจะใช้เป็นชื่อแบรนด์ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การขายในวันนี้ชามกระดาษ 10,000 ใบอาจจะอยู่ได้ไม่ถึง 2-3 วันด้วยซ้ำดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงสั่งเพิ่มอีก 20,000 ใบ สำหรับเซี่ยงเฉียนจิ้นแล้วเขาก็ต้องดีใจที่จะได้เงินเพิ่ม เพิ่งได้เงินก้อนแรกมาเงินก้อนที่สองก็จะตามมาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าธุรกิจขายผัดมันฝรั่งของชายคนนี้จะขายดีมาก คิดได้แบบนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณขายวันละกี่ชามกัน 10,000 ใบที่เพิ่งเอาไปนั้นยังไม่พออีกหรือ เจียงเสี่ยวไปกล่าวด้วยรอยยิ้มหากผมขายได้ 1,000 ชามต่อวันใช้เวลาเพียงไม่กี่วันชาม 10,000 ใบก็คงหมด เซี่ยงเฉียนจิ้นตกใจจนอ้าปากค้าง เดิมทีเขาคิดว่าไม่ว่าธุรกิจของเจียงเสี่ยวไปจะขายดีขนาดไหนก็คงขายได้มากสุด 200300 ชามต่อวันแต่เขาไม่คาดคิดว่ายอดขายผัดมันฝรั่งจะทะลุเกิน 1,000 ชามต่อวันแบบนี้ แต่เมื่อเขานึกถึงรสชาติของผัดมันฝรั่งที่เขาเคยกินก่อนหน้านี้เขาก็พอเข้าใจ ทั้งสองพูดคุยกันและหัวเราะอยู่เป็นเวลานานจากนั้นเจียงเสี่ยวไปก็พาเจียงชาและหวังกังออกไปซื้อของต่อ เขาตรงไปที่เขียงขายหมูเพื่อซื้อหมูก่อนที่ของจะหมดไปเสียก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็สายมากแล้ว แต่ครั้งนี้เจียงเสี่ยวไปมีตั๋วมาด้วย จึงได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติถึงจินละ10เหมาเนื้อติดมันราคาเพียงจินละ1หยวน20เหมาและเนื้อแดงราคาจินละ1หยวน เจียงเสี่ยวไปจึงได้ซื้อเนื้อติดมัน10จินและเนื้อแดงอีก2จิน เนื้อหมูติดมันนั้นเขาซื้อไปให้พ่อแม่ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอต่อคนในบ้านใหญ่ซึ่งพวกเขาจะนำไปทำเป็นอาหารในวันพรุ่งนี้ ส่วนเนื้อแดงเขาจะนำมาทำอาหารให้กับภรรยาและลูกเพราะเนื้อหมูที่ไม่ติดมันดีต่อสุขภาพมากกว่า เมื่อออกจากตลาดเจียงเสี่ยวไปก็พาเด็กทั้งสองไปเดินเล่นในห้างสรรพสินค้า บรรจุภัณฑ์อันแพรวๆของสินค้าที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าดึงดูดสายตาของเด็กน้อยสองคนเป็นอย่างมากพวกเขามองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น เจียงเสี่ยวไปพาทั้งสองคนเดินไปยังโซนขายเสื้อผ้าก่อน เสื้อผ้าของผู้ใหญ่และเด็กสมัยนี้ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าที่สั่งตัดจากร้านตัดเย็บเสื้อผ้าตามขนาดที่พวกเขาสั่งทำ เพราะว่ามันจะมีราคาที่ถูกและใส่พอดีตัวกว่าแต่สไตล์จะเชยกว่า สำหรับเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ขายตามห้างจะมีราคาที่สูงแต่ก็มีแบบไม่มาก เจียงเสี่ยวไปซื้อเสื้อให้กับหวังกัง2ตัวกางเกง2ตัวและรองเท้า2คู่ตามความต้องการของเด็กน้อย เพราะเมื่อคืนหวังผิงได้เอานม2กระป๋องซึ่งมีราคามากกว่า10หยวนต่อกระป๋องไปฝากเขาและที่ผ่านมาหวังปิงและภรรยาของเขาก็เคยช่วยเหลือเขาตอนที่เขาลำบากมาก่อน ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปย่อมไม่ลังเลที่จะตอบแทนพวกเขาโดยการซื้อของให้กับเสี่ยวกัง เสื้อผ้าใหม่2ชุดและรองเท้าใหม่2คู่ได้ทำให้หวังกังมีความสุขมากจนตะโกนโอดกับทุกคนที่ผ่านไปมาว่าอาเจียงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อเขาเป็นคนซื้อให้ สิ่งนี้ทำให้พนักงานขายเสื้อผ้าอ้าปากกว้างด้วยความตกใจ พระเจ้าชายคนนี้ใช้เงินมากกว่า40หยวนเพื่อซื้อเสื้อผ้าให้เด็กผู้ชายคนนี้ทั้งที่ไม่ได้เป็นลูกของตัวเอง ต้องรวยขนาดไหนกัน ยอมใจจริงๆพูดไปแล้วชายคนนี้ก็ทั้งสูงทั้งหล่อคงยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหม หากว่าลองเข้าหาสักครั้งก็คงจะไม่เสียหายอะไร การได้เป็นลูกสะใภ้เศรษฐีอนาคตก็คงจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆแพงๆพวกนี้ใช่หรือเปล่า พนักงานหญิงในโซนขายเสื้อผ้ามองไปที่เจียงเสี่ยวไปต่างจากเดิมทันที